สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกครับทีมงาน
เมียนาย
โอ้โห ครับครับมาแรงมาเฮ้ยก้อนกระหายช่วงนี้ ครับ อยากจะกินนึ่งปลานิ้นนะครับ นี่นะครับ เป็นปลานิ้นนึ่งทรงเครื่อง อันนี้เขาพาหลังนะครับ มาดูเครื่องที่เขาจะเอามา ผสมมักในตัวปลาครับตาขอกำอ่ะ
ก็ก่อนเราจะนึ่งปลาก็ต้องมีเครื่องครับเนาะ
ครับ
แต่ตอนแรกก็คือจะไคร้ครับ
ครับ
ไอ้ขมิ้น
ครับ
หอมแดงหอมขาวพริกแห้ง
ครับ
กะปิเกลือรสดี แกนมะแคนแกนหอมป้อมครับผักชี
แกนหอมป้อม
ดูแกนหอมผักชีครับ
แล้วก็ใบมะกรูด
ใบมะกรูดครับตบท้ายใบมะกรูดครับ
ครับ โอ้โหแม่อุ๋ย อุ๋ยจะเป็นคนต่ำก้าวันนี้ นี่จะเป็น ในตัวมันจักจัน แกว่า
ไปหมดเลยครับแต่นี้ปักซี่เนาะ
ต่ำไม่ภาษีหืมเรียกนะ
สักวันเธอไปก่อนนะครับ
เอามาแรงมานกวักของเช้านะ
<laughs> นกกวักนกกวัก
เขากับห้องนกไปนะ
ครับแม่นครับเดี๋ยวให้อุ๋ยต่ำก่อนนะครับเน่เขาจะมามักในตัวปลานี่นะครับเขาจะเอานึ่ง
ถามไม่ภาษีกันละเอียดเลย
ครับ
อ่า
หมดเลย ก่อน มือนะพี่ สีของยันๆใส่สักโบก
เอาปั๊บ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 เลย
<laughs> เออ
เดี๋ยวไอ้สั่งนี่แน่กู
นะ
เอาอย่าง
จักจันแน่
เม้งเม้ง
อ๋อ
จัน
จัวนะไม่จัว
นี่นางเอกกันนะ
เซียนชัยไปอีสานนะครับน่าจะครับ วันสองวันนี้แหละครับ บุญน้ำพริกเดี๋ยวอาจจะมาอยู่นะครับ แมลงอากาศร้อน วันนี้หน้าใสหน่อย เซียนอุ๋ยเขา เอาละ 90% มันต้องละเอียดยิบนะครับ มันจะมา มักในถั่วปลานี่
มือก้นมือก้น
ครับพริกกับพ่อมปลากับพ่อม โอ้สูตรนี้ FC ลองเอาไปทำดูนะครับเนอรับรองเด็ดนะครับ
เออเขาได้เขียนตั้งหลังเลย
ตอนนี้
ถ้าเราอ่อนกลิ่นตัวเนี่ยแนะนำให้ใส่พริกน้อยๆนะครับมักเผ็ดเนาะ ที่หางของขันยุ่มจากก่อนตั้งหลัง
กัดทอง
ข้างเลยครับ
เพิ่มคันเนี่ย
นะเนาะ สูตรเด็ดอะสูตรนี้ ต้องมีน้ำซุปด้วยนะครับเอาน้ำสะอาดสะอาดนึ่งนะครับน้ำกินได้ เป็นน้ำ
มาแล้วครับท่าน
ปูนน้ำพริกนะ
เออ
ลายพวกนะเดี๋ยวกัน
ไม่ใช่
ได้ไปเมินนั่นนี่
นี่เขาต้องคั่นส
<laughs>
องด้านเลยเพราะว่าเขาจะเอาต้อง เอาเครื่อง เข้าไป
ฮะ
มักในตัวปลา
ไม่ยัง แรง
อะไรก็เอาพึ่ง
มันมาเข้าบ้านเหมือนนะ
เจนวิทย์ทยอยมาตัวมา
แมลงไป
บอแหละสัก4 โมงนี่กะ
3 โมง
3 โมง 4 โมง
เออน้องผมได้ไปตัวอยู่
หมด
ใส่ทั้งสองด้านเลยนะครับ
มันแก่แบบแก่นี่ ขนมตามาหม้อ
เราพึ่ง เป็นพึ่งเลี้ยงก็
ผมสวัสดีอีกอ่ะ
เจ๊ ไข่กัดนะ
อากาศ
ครับนี่ผักที่เราใส่มัน เป็นผักกาดขาวนะครับนี่ใบตาเสือเอาใบตาเสือลงไม่ใช่อันเอานี่ลงก่อนแล้วใบตาเสือลงเนาะ ครับใบตาเสือหรือว่าเป็นห้องอะไรอย่างก็คือ อย่างเหรอ ใบยอใบยอนะครับ เพิ่มความหอมตรงนี้ขมิ้นใบมันออก โอ้ยมันนี่หอมมักพักเนอะเดี๋ยวขอขึ้นใช่ครับต้นหอมด้วยเนอะ ดอกหอมต้นดอกหอม
พักนี้จะหมดก่อนนะ
แม่นอะ
น้ำยังไงเนี่ย
น้ำกินน้ำถัง
น้ำกินนะ
เอ้าก่อนอ่ะนี่วางเลยนั่น
ไปไหนไปนี่ครับ แยกนี่ ก็เสาทาน
เราทานกัน
เราจะใส่เยอะ
มักพักหมูนี่
พัก ช่วงนี้
กินอาหารเพื่อสุขภาพของนะครับ
เนี่ยต้นหอมเนี่ย
ปลาไส้รุ่นโลนี่กำลังดีนะครับเวลามันนึ่ง สุดยอดละ นี่ผมกัดขาวปิดตั้งบนไว้
เอาใบนึงนะ
ใส่เรา
เป็นไง
ทำด้วยขึ้นช่าย ต้นดอกหอมนี่นะครับใส่ด้วย วันนี้ท่าล่างนะครับท่าล่างแล้วเขาแจ่น้ำเกลือไว้นะครับ แจ่เอาเกลือเทใส่ จะดูดซับเนาะ สารพิษออกสักหน่อย สุดใหญ่เลยครับ
เยอะ มาวันไหนพักหมดก่อนฮัลโหลนะ
คนนี้เลยเอา
เล่น จัดให้เต็มที่เลย
เออ เอาขาดขาวหนักในมันหวานนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะตั้งหม้อครับ นี่หน้ามันห้อนก่อน แล้วก็เอายกขึ้นไปนะครับถ้ามาอันป่ามันจะขาวนะครับถ้าเอาฝั่งเอาใส่ นี่น้ำเขาจะปรุงที่นี่เลยนะครับใส่พวกเกลือพวกรสดี น้ำล้างโคกกันตัวนึงก่อนเครื่องติดนั่น ลืมไป โอ้โห ซอสปรุงรส นะครับ ปรุงในน้ำซุปนี่เลย ครับ ตอนหวานรสดีนิดหน่อย <laughs> ผงนัวด้วย ตำเครื่องกี้ลืมใส่ผงนัว เอาละครับเราจะตั้งแก๊สไว้ก่อน รอถ้าทาน มันเป็นแต่นะครับเดี๋ยวเขาจะ เอามาตั้งเตาถ่านเลยนะครับนึ่งหัวมื้อนะครับปลานิ้นประมาณสัก20 นาทีก็คงจะสุก เอาละครับ รอน้ำห้อนแล้วยก ปลานี่เดี๋ยวเขานึ่งใส่นะครับไม่เอาฝั่งใส่แต่นะครับมันจะคาวนะครับ
ปลูกก็บ่ได้
ปุ้ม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 
ไม่ใส่
มันเดือดแล้วนะครับนี่เขายก ปลาลงไปนึ่งเลย ครับแค่ว่าสัก3 นาทีเท่านั้น
หมุนเกลียวไว้หน่อย
เบิดเอาอันนั้นเสียบก็พอ ซ่อมเสียบป่าพอครับถ้ามันทะลุก็โอเคถือว่าสุก โอ้โหนี่เนี่ยเป็นเมนูแบบว่าอาหารเพื่อสุขภาพ
เกี่ยวพ่อมนะ
ผมมันนั่นเหรอ
เอาละครับเดี๋ยวเรารอ3 นาทีครับ
เกินก็ปอ
เปิดสารเดี๋ยวหมุนเกลียวกัน
มันเกินไหมนี่
โอ้โห
หน่อย
เนี่ยพักเนาะใส่จะนั่งยุบมาละ
สามแกน 10 3แกน20ก็พอว่ากันดูเนาะ
ไอ้ยะไอ้ยะ
อันนี้มันเกินไหมนี่
นั่นน่ะ
เนาะ
โอ้โห
โอ้
โอ้ยัง
มันเกิน
เอายังล่ะ
หน่อยหน่อย
ไปป่ะ
ครับเขาจะหู้สุกบ่สุกก็คือหมายความว่าเขาต้องเอาส้อมไปจิ้ม
น้ำเหมา 5 บาทก็เกิน
แหมสักครู่
ถ้ามันจิ้มทะลุแล้วก็คือหมายความว่าสุกนะครับโอเครอมกำครับ
น้ำเหมา 5 บาทก็5บาทแต่4 บาท
ครับตอนนี้คงจะได้ตีละ
มันจะห้อนเอาเรื่องจะห้อน
นะครับ นึ่งเปล่า
หมุนเกี้ยวเอาก่อนหมุนเกี้ยวเอาก่อน
จะห้อนจะห้อนเดี๋ยวก่อน
หมุนเกลียวกัน
เย็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาหน้ามาไว้
อย่าคาดเชื่อ
เอาปากก่อน
หอมเด้อ
อ๋อโทษ
นี่จ้ะ
ไอ้หยินยังนี่ครับถึงบอกแล้วว่า FC คนไหนที่ชอบกินปลานะครับ
พริกบ่ม
ลองเอาไปทำดูสูตรนี่
ได้แค่ พัก
ไม่ยากนะครับ
เอาห้องไง
นี่เขาใจถาดใหญ่เลย
โอ้โห
หอมถึงสองอัน
ดูนี่ก่อน
อื
อื้อหือ
ม
ตัวใหญ่อุ้ยบังคับไว้
เต็กเว้ยเต็กเว้ย
เด็กไว้ มือออกเออ
โอ้ ว้าติโททีทัง
ตัวโต
ปลานึ่ง สมุนไพร <laughs> ปลาเพื่อสุขภาพนะครับเมนูนี้
ปีนเผาเลยดิ
โอ้ อาเสือหาแล้วอาเสือจ้องตั้งหลังนี่ จ้องหลากสายอย่างเดียว
ต้องอันเปียกมาแล้วเพื่อน
เอาเช็ดเอา
ของดีทั้งนั้น
นี่นะครับ
โอ้ยเอาไป
วันนี้นี่เป็นเนื้อปลาดีๆมากนะกินได้ตลอด กินบักไก่นั่นนะครับ เดี๋ยวก่อนจะตักน้ำซุปมา
เอออุ้ยซอยพักป้อมอยู่เนาะ
เดี๋ยวล่างช่วย
ฟังแดดให้หน่อย
มาแล้วน้ำซุป
จื๊บเปิดทางพินเหรอ ป้อม เออนั่น
โอ้โหเนื้อกำลังฉ่ำ
อร่อยอร่อยแน่ๆอร่อยแน่
นี่ครับเขาต้องตักพริกนี่ <coughs> ฮดตำเครื่อง <coughs> ทาในป่า เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวให้ตาจิ้มกันเดี๋ยวใครเอาน้ำพริกออกมา จับขึ้นมาเหมือนเดิม
ต้องน้ำปลาลง
ฮะแน่นเนาะตาที่โมแกเดี๋ยวก็เติมได้นะ
เดี๋ยว
จิ้มก่อนจิ้มก่อนเลยขอได้เลย
ครับ จิ้มน้ำซุปก่อน จาง น้อย
ขนาดนั้น
<laughs> ขนาดเลย มักสาหน้ากันผ่องรู้ <laughs> อ้าวน้ำปลานะครับ
เอาความจริงเนาะ
อู้ความจริงถูกแล้วครับ
ร้อนอุ้ยเยอะ ผมสุดรอดแล้วครับมา
นะช่องนี้มีทั้งสาระและความบันเทิงนะครับ แล้วก็บ่มีการเสแสร้งเนาะเอากันมันแบบบ้านๆ
ทีเลย
โอ้ยหอม
มันมีกับ
หอมผักชีโรยไปหน่อยนิดหน่อยโอ้น้ำซุปอ้าวตาผมหันละตาโอเคมับมับต้องหลักสายเลยตา
เจ้าเอ้
ครับ
เหม็นแล้ว
จัดไป ดูครับมันติดเครื่องกับน้ำพริกเลยเนี่ยที่เขามักไว้
บอกว่าหาเลยแล้วเอ้ยบอกไว้
ครับ
บอกกะหรี่บอกกะหรี่เป่าขาเจื้อกันเลยค่ะ ไก่ห้องจี้ชอบนั่งไก่ขยากะ
<laughs>
เป็นอย่างนี้จัดให้ลุงใหม่เลย
รับมานอนอะไรไกลวะนี่
ฮ้อนก็ฮ้อนล้ำก็ล้ำ หอมก็หอม
ครับ
ทุกอย่างเลยครับหอมหมดเครื่อง
เครื่องเยอะเนาะต้องใส่เครื่องเยอะนะครับถ้าเวลานึ่ง
เครื่องเยอะ น้ำกับเหมาะ เขาบอกเหมาะอีกกับเหมาะจะได้ยี่ไหนนะครับเนาะขอการันตีนะครับ
<laughs> เออครับผม ครับผม
สุดยอดเลยครับปาดขอแล้วครับ สุดยอด
ผ่าน
ผ่านครับ
ก่อนยืมมา
<laughs> มากาทีมงานนะว่าบุญน้ำพริกไปไหนเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนี้ คงจะมีธุระนะครับเมื่อกี้เห็น
เนี่ย รอบแรกอ้อมจอดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอาดาว
ห้องมันล้ำ มันห้องมันล้ำเนาะล้ำแท้เลยครับ
ของล้ำ ตามมาต้องหลักสาย
หลักซ้ายเลย
ฮะไป
ก่อนที่
แต่ไป
เย็นไว้
<laughs> ผมมาแรงมาถึงหมดนะครับใคร
โอ้
ท่านใดแวะไปแวะมาแถวจังไห้นะครับก็แวะมาเอวหาทีมงานเขาด้วยนะครับ ครับ ทุกคนยินดีต้อนรับนะครับ
แต่ปลาเปิ้นว่าปลาลุมนะ
นะ
นี่กับที่เปิ้นี่มีซ้ายนี่บ่ต้องหลักซ้าย
<laughs> แล้วก็มีโลโก้อยู่ข้างหลังคุณเซลฮะ
ใส่ปลาน้ำโคกนะใส่ปลาน้ำโคกมันหลักซ้าย
โอ้ยมาไปจิ้มก่อนอุ้ย น้องเล็กมาเป็นเวท
กัดก่อนจิ้มก่อนแล้วก็มาสุก เออโชว์ป้ายอุ้ย
<laughs> ช่วยหน่อยกัน
เอาปลามาด้วย
แบต
ใส่หมอ
หอม ผักก็เหมาะ
ต้องกินพักเลยก็พักนี่จะเปลืองหรือเปล่า
ฮึบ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 
มันหวานด้วย
ไม่ต้องเป่าหน่อยเนี่ย
อมคมห่อน ไอเอาคุณ
ชิมน้ำซุปกันครับ
เฮ้ยต้องปากเนาะ เรา
จางไปหน่อย
จางไปหน่อยใส่กะ
น้ำปลาใส่
อุ้ยจางไปหน่อย ไป เต็มนี้เกมล่ำ
ใส่เยอะ โอ้
เป็นไรลกไตเนาะ อ่ะเอ้ยจิ้มปากหน่อย
หยอกกัน
โอ้คิวนี่ก็หยอกก่อนนี่ น้องเบาน้องเบาน้องเล็ก ครับ อันนี้เส้นอึกนะครับแกกับยังบ่ฮื้อมาหลวงวงเถื่อโกดบ่ได้จริงอย่างอ่ะ
เป็นนักปั่นอยู่
อะไรอ๋ออย่างนี้ไปออกกำลังกาย
จงมีอย่างอุ้ยไม่ใช่
เหมาะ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 
แซ่บบ่
แซ่บป่ะ
สุดยอด แซ่บตัวผมเป็นคนตำพริกเครื่องเนาะ
แล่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 
เฮ้ย
ก็ตำเครื่อง
เฮ้ยก่อนนี่ก่อนเนี่ย
อ๋อครับซะ นี่นะครับ
แต่ปริมาณ
ปลานึ่งสูตรนี่ก็คือแบบว่ากินได้หมดบ้านนะถ้ามีละอ่อนกินตัวเองเขาพยายามจะไปใส่พริกนักตัวอันนั้นนะครับ
บอกพริก
มันเผ็ดแหละ
พอดีพอดี
ผมน้ำซุปรสเด็ดของเรานะครับ
ก่อนเนาะ
มา ว่าแล้วก็ขอให้กำเนาะ
พูดแล้วน้ำลายไหลเลย
แล้วก็เอาใจเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะลงมือเองเนี่ย <laughs> อันนี้คือน้องๆทำก่อนให้เขาผมว่ากันนะครับ บางคนเปิดกับเขาคอมเมนต์ว่าโอ้ ถ้าก็กินแล้วมันใจนะครับจริงก็ทำเป็นโอ้ นะครับแล้วเขาก็เปลี่ยนกันพ่องเนาะ
ขอเถอะ ทำดี
มักฮักนี่
นี่แหละเปิ้ลคนผอมอ่ะ
เอาเลยไม่ได้ใจแล้ว
ไม่เดี๋ยวขอนี่ อุ้ยนี่ซื้อจังวะ
185
ไปที่มา ถ้าเสร็จแบบกากินจ่างคนเดียวกัน <laughs> ต้องมันนี่
เอเวทว่าบ่ใจต้องหลักซ้ายว่ะ
ต้องหลับเปิ้ล
ลากที่เปิ้
อ่ะกินเลยจิ้มเลย
เค็มกันนะบ่ฮู้นะบ่เค็มเอาก็ใส่น้อยเดียวบ่ได้ ถ้าใส่รสดีผมน้อยมันกิน
เครื่องถึงสุดยอด
ขา
ก้อนซุ้ม
นักตาปลายังละอ่อน
มันล้ำหรอ
มากอย่างมากมักตาปลา
ลูกเบามักนะ
ที่นิสัยมือเป็นเด็กว่ะเริ่มเร็วอ่ะ
สุดยอด ได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่น
ถ้าซื่อ
ไอ้โม่กับทุกคนนี่
กินผักเลย มาบอเพชรอะไรว่า พริกกำลังดีเนาะ
แม่น
มันอยู่ข้างในกันเอา
พอดีพอดีเลย
ดีแล้ว
ครบเครื่อง โดยเฉพาะถ้าเอามักเครื่องมันถึงเนี่ยมันจะเข้าไปในเนื้อปลาเนี่ยมันล้ำครับได้ไหม
แม่น
อันนี้แค่กินทั้งนอกทั้งในต้องนี่นะเครื่องอยู่ในนี้เมื่อไหร่
อ่ะเราเปิดไปหรอ
เปิดเลย
จอน
เนี่ยมันก็เพ่กระป๋องอันนี้เพ่กระปีนี่
มันผ้าหลังเนาะ
อะไรทั้งหลัง เห็นดู
เท่กาข้างในเท่กาคืออะด้วย
นี่นะครับ
นี่แหละ
อ๋อโถนี่นะครับเครื่องอยู่นี่หมด ปลากำลังซุกพอดีเลย
แทนแทนแทนดูครับ แม่หมดเลย
นี่แหละสุดยอด
เนาะ
อ่า
กระดำสุด
อ่าพี่เคยเลย
นี่นะ ครบแพงหมกตะไคร้ขมิ้น
ต้องเข้าปุ้ยเนาะ
ข้าวเหนียวสักปั้น ให้ไพ่ละ <laughs> สุดยอดก่อน ไปมือ ครับวันนี้ทีมงานเขาก็เอาแหมหนึ่งเมนูมาฝากนะครับปลา มัก ห้องปลาทรงเครื่องนึ่งเนี่ยเนาะ นี่เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับFC คนไหนที่ชอบกินปลาครับ ลองเอาสูตรนี้ไปทำพอนะครับไปเนี่ยดูครับ โอเคนะครับขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามเนาะอาจจะจิ้มกันน้อยไปน้อย <laughs> แต่ช่องนี้มันนี้ทั้งสาระและความบันเทิงนะครับเข้ามาดูแล้วก็อย่าไปซีเรียสนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาให้ กำลังใจชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน ขอบคุณทางเฟซทางไลน์ด้วยนะครับที่ทักทายกันมาเขาก็บ่ลืมกัน นะครับโอเคนะครับใครที่เข้ามาดูในก็ดูใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าเขาบอกจะมีก็เฉพาะนั่งที่นี่เนาะเขาจะมีงานลุยกัน
ครับ ออกไปหลายที่อยู่
หลายที่หลายตังนะครับถ้ามันมีเวลานี่จับกันเขาจะไป
ตามภาษาของชีวิตคนบ้านนอกครับ
ครับ ครับผมโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำผมก็คอยติดตามนะครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย
โอ้โห
นี่ก่อน
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับ